สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ก็ได้นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เอาออกด่วน เก็บไปทิ้งซะ ห้าอย่างนี้ ถ้ามีอยู่ในห้องนอน รีบเอาไปทิ้ง จัดใหม่ จะเสียทรัพย์ อับโชค เงินทองรั่วไหล เสียสุขภาพ เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆท่านผู้ฟังครับ การประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา บางคนอาจเชื่อเรื่องดวงชะตา บางคนเชื่อโชคลาภ บางคนเชื่อวาสนา เชื่อบุญเก่า ถ้าเพียงแต่เชื่ออย่างนั้นแล้ว ก็รอโชค รอบุญ รอวาสนาวิ่งเข้าหา เชื่อแน่ครับ ว่ายากที่จะประสบความสำเร็จได้จริง การเชื่อโดยไม่ลงมือทำ จะไม่เกิดผลสำเร็จใดๆ ขึ้นมาได้เลยมีแต่จะเสียเวลาเปล่า แต่การที่เราเชื่อและลงมือทำ ในสิ่งที่คนทำแล้วได้ผล แม้ว่าไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ มนุษย์เราใช้ร่างกายและสมองทุกวัน ก็ย่อมต้องการพักผ่อนนอนหลับ ซึ่งการนอนหลับอย่างเพียงพอ หลับลึก เต็มอิ่ม จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงว่ากันว่าสิ่งของต้องห้าม ที่อย่าให้มีในห้องนอนเด็ดขาด เพราะการนอนเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนเราอย่างมาก การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน จึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความใส่ใจอย่างมากเช่นกันครับ ไม่ใช่แค่เพียงจัดห้องนอน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นนะครับ แต่บางครั้งเราก็เลือกของใช้หรือการแต่งห้องนอนที่ไม่เหมาะกับฮวงจุ้ยห้องนอนด้วยจึงส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย รวมไปถึงการเงินและการงานด้วย ครับ มีความเชื่อว่า ห้าอย่างต่อไปนี้ ควรหลีกเลี่ยง จะให้มีในห้องนอนเด็ดขาด ห้องนอนใคร บ้านไหน ยังจัดวาง และมีสิ่งต่อไปนี้อยู่ เอาออกเลยครับ อย่างแรก กระจกส่อง ให้หลีกเลี่ยงการนำกระจกมาประดับไว้ในห้องนอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีบทบาทสำคัญต่อฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัย และฮวงจุ้ยห้องนอนครับ โดยเฉพาะกระจกเงา ที่ปัจจุบันนิยมนำมาใช้ในการตกแต่งบ้าน ตกแต่งคอนโดกันมากขึ้น โดยคิดว่าจะทำให้พื้นที่ในห้องดูกว้างขึ้นได้ แต่การจะแต่งห้องนอนด้วยกระจกเงานั้น ต้องคำนึงถึงการจัดวางตำแหน่งของห้องนอนด้วย ยิ่งถ้าใครที่ชอบใช้กระจกเงา เพื่อส่องดูความเรียบร้อยในการแต่งตัวก็มักจะใช้กระจกเงาบานใหญ่ แต่แค่การจัดห้องนอนด้วยกระจกเงาบานเล็กๆ ก็ส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอนได้แล้ว โดยเฉพาะการวางกระจกไว้ปลายเตียง จะส่งผลทำให้ท่านนอนไม่หลับ จนกระทบถึงชีวิตคู่ หรือปัญหาที่จะเข้ามา หากจำเป็นจริงๆนะครับ กระจกเงาในห้องนอน จะต้องไม่ส่องมาที่เตียงนอนเด็ดขาด และเวลาที่นอน ก็ต้องมองไม่เห็นเงาสะท้อนในกระจกด้วยครับ อย่างที่สองคือน้ำ หลีกเลี่ยงการตั้งสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้องนอนครับ ไม่ควรนำมาแต่งห้องนอนอย่างยิ่งครับ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือใหญ่ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน จะอยู่ตรงไหน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงครับ เพราะการจัดห้องนอนแบบนี้ นอกจากจะเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเสียทรัพย์แล้ว การแต่งห้องนอนด้วยตู้ปลา หรือสิ่งของเกี่ยวกับน้ำ ก็ยังจะทำให้เรานอนหลับไม่เต็มที่ แม้เป็นเพียงรูปภาพที่เกี่ยวกับน้ำ ก็ไม่ควรครับ เพราะคลื่นและการไหลของสายน้ำ มันแสดงถึงความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่สงบหยุดนิ่ง จึงส่งผลต่อฮวงจุ้ยห้องนอน และการนอนหลับของเราด้วยครับ อย่างที่สามคือต้นไม้ ให้หลีกเลี่ยงการนำต้นไม้ไว้ในห้องนอนครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือเรียนกันมาอยู่แล้ว ว่าต้นไม้นั้นจะคลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืน แม้ว่าเราจะเป็นคนรักธรรมชาติ จะชอบพื้นที่สีเขียวมากแค่ไหน แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะแต่งห้องนอนด้วยการนำต้นไม้เข้ามาครับ ที่สำคัญคือ การจัดวางตำแหน่งของในห้องนอน และนำต้นไม้มาวางไว้ใกล้กับเตียง ยิ่งไม่ดีต่อฮวงจุ้ยห้องนอนครับ เพราะต้นไม้นั้นเป็นตัวแทนของพลังหยางตามหลักฮวงจุ้ย ซึ่งถือเป็นพลังร้อน ทำให้ส่งผลกระทบถึงการนอนหลับของเจ้าของห้องเอง เป็นการจัดฮวงจุ้ยห้องนอนที่ไม่ดี แต่ถ้าหากจำเป็นต้องมีต้นไม้ และไม่มีพื้นที่ในการจัดห้องนอน ในตำแหน่งอื่นและจริงๆ ก็ต้องหาที่วางต้นไม้ โดยให้พ้นจากสายตาเราในขณะที่นอนอยู่บนเตียงครับ สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องฮวงจุ้ยห้องนอนมากนัก แต่การที่ได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากต้นไม้ในตอนนอนนั้น ก็ส่งผลต่อสุขภาพของเราอยู่แล้ว ทางที่ดีครับ ควรนำไปวางไว้ในตำแหน่งอื่นจะดีกว่า อย่างที่สี่ ชั้นวางของต่างๆ ให้หลีกเลี่ยงการนำอุปกรณ์ ชั้น หรือของต่างๆมาวางไว้บนหัวเตียง ครับ การนำสิ่งของ ชั้นวางของ หรืออุปกรณ์แขวนต่างๆ นำมาวางไว้บริเวณหัวเตียง แม้ว่าจะเป็นการจัดห้องนอนในสไตล์ไหนก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ พัดลม กรอบรูป หรือที่หนักๆไปกว่านั้น ก็เป็นชั้นวางหนังสือ หรือสิ่งของที่ดูทึบตัน ตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว การที่มีสิ่งของแขวนหรือห้อยอยู่เหนือตำแหน่งที่เรานอนนั้น จะส่งผลต่อสุขภาพในการนอน ทำให้มีแรงกดดัน ลักษณะเช่นเดียวกับการนอนใต้คาน คือ ซึ่งนอกจากจะไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนแล้ว จะส่งผลต่อภาวะการนอนไม่หลับ และสุขภาพของเจ้าของห้องด้วยครับ และอย่างสุดท้าย พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้หลีกเลี่ยงการจัดวางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเตียง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ ก็จะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกๆความเชื่อ ทุกศาสนาครับ ว่ากันว่าการจัดวางตำแหน่งของในห้องนอนในข้อนี้ ต้องทำอย่างระมัดระวัง ต้องไม่วางตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในทิศปลายเตียงเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างร้ายแรง อีกอย่างที่สำคัญคือ ความเชื่อที่ไม่เหมาะสม ในการแต่งห้องนอนด้วยเทวรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะห้องนอนเป็นห้องที่เราใช้ในการพักผ่อน หรือทำกิจวัตรส่วนตัว การจัดห้องนอนโดยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในห้อง ในบางกรณี จึงไม่สมควรตามหลักฮวงจุ้ยห้องนอนครับ โดยเฉพาะห้องนอนคอนโด ที่เข้าใจว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ บางทีต้องใช้งานพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทางที่ดี หากมีชั้นวาง หรือตำแหน่งอื่นๆในที่สูง และสามารถวางได้ ก็ควรเลี่ยงการนำมาวางไว้บริเวณที่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลาช้านาน เป็นสิ่งที่คอยเตือนใจคนไทย ให้ฉุกคิดกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา สิ่งที่คนโบราณหรือผู้หลักผู้ใหญ่สั่งสอนเอาไว้ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันหลายความเชื่อเริ่มเลือนลาง และจางหายไปจากคนไทย แต่หากบ้านไหนมีผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้อาวุโส หรือปู่ย่าตายายอาศัยอยู่ภายในบ้าน ความเชื่อแต่โบราณอาจถูกสานต่อมาสู่เรา แม้ว่าความเชื่อโบราณหลากหลายเรื่องกำลังถูกเลือนหายไป วันนี้ก็อยากจะชวนท่านผู้ฟังสายมูนิดๆด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับความเชื่อโบราณ ในความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับบ้าน ที่หลายคนคงเคยได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ ที่คอยตักเตือนนักหนา และพูดถึงอยู่บ่อยๆ แต่ก็ควรทำความเข้าใจกับแต่ละความเชื่อให้ถูกต้องด้วยนะครับ อย่างแรก ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกนักบอกหนา ว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก เพราะเป็นทิศคนตาย หากใครนอนเอาหัวนอนไปทางทิศตะวันตก จะทำให้นอนฝันร้าย จะถูกผีอำ ถูกผีหลอก นอนแทบไม่ได้ ตื่นนอนขึ้นมาจะไม่สดชื่นแจ่มใสครับ แต่ความจริงแล้ว การนอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกนั้น จริงๆแล้ว อาจใช้ไม่ได้สำหรับที่พักอาศัยในยุคปัจจุบัน เนื่องจากห้องพักหรือบ้านของคนในปัจจุบัน อาจมีทางเลือกได้ไม่มากนัก จะพบว่าหลายบ้านหรือหลายห้องพัก ในคอนโดบ้าง อพาร์ตเมนต์บ้าง อาจเลือกไม่ได้เลย ว่าจะหันศีรษะไปทางทิศใด และหลายคนที่นอนโดยหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ก็นอนหลับสบาย ไม่ฝันร้ายแต่อย่างใดเลยครับ เพียงแค่เราก่อนจะหลับนอน สวดมนต์ไหว้พระ สิ่งนี้ก็ทำให้เราสบายใจ นอนหลับสนิทได้ทั้งคืนครับ อย่างที่สอง ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ประดับบ้าน ความเชื่อโบราณเรื่องรูปปั้น หรือรูปภาพยักษ์ มักพบเห็นได้ในวัด หรือหน้าอุโบสถ ไม่นิยมมาประดับตกแต่งภายในบ้านครับ คนโบราณถือว่า หากบ้านไหนมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์นำมาประดับตกแต่ง อาจทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อนเข้ามาสู่บ้านได้ แต่ความจริงแล้ว การใช้รูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์มาประดับ หรือตกแต่งภายในบ้านนั้น มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วครับ เพราะภาพยักษ์มักสะท้อนอารมณ์ ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความดุและความก้าวร้าว เราจะควรหาภาพวิวทิวทัศน์สวยๆ หรือภาพสมาชิกในครอบครัว มาตกแต่งบ้านแทน น่าจะเหมาะสมกว่าครับ และอย่างที่สาม ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณนี้ หลายคนคงเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่บอก ห้ามไม่ให้กวาดบ้านในยามวิกาลหรือในเวลากลางคืน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทอง ที่อุตส่าห์ทำงานสะสมมาออกไปหมด แต่ความจริงแล้วก็อาจจะเป็นได้ว่า เมื่อก่อนเราไม่มีไฟฟ้าใช้ ตอนกลางคืนมันก็จะมืดมาก ดังนั้น การกวาดบ้านตอนกลางคืนจึงไม่ปลอดภัย อาจจะไปเหยียบของมีคม หรือสัตว์ร้ายเข้า อีกอย่างก็คือ การทำความสะอาดหรือกวาดบ้านในเวลากลางคืนนั้น อาจจะสร้างความรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้านได้ เนื่องจากเราอาจจะไม่เพียงแค่กวาด แต่อาจจะมีการเคลื่อนย้ายตู้ หรือข้าวของเพื่อกวาดขยะ หรือหยากไย่ทำให้เกิดเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านก็เป็นไปได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ หลักการจัดห้องนอนและเตียงนอน ตามหลักฮวงจุ้ยนี้ สามารถนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือต้องจัดห้องนอนให้ถูกสุขอนามัย เพราะแม้ว่าจะทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว แต่กลับละเลยเรื่องความสะอาด รับรองได้ว่าต้องเกิดผลเสียกับผู้อยู่อาศัยอย่างแน่นอนครับ อัตนาโจทะยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ